บายดี
สบายดี
เฮ็ดหยังนี่ กำลังเรียนคอมน่ะ
แม่
กำลังเรียนใส่คอม เพราะว่า เธอไม่มีคอมหรอ
ไม่มี
ก็บอกป๊าป๊าเธอซื้อให้ ยังไม่มียังไม่มีเงินซื้อให้ใช่ไหม
ใช่
ก็เมื่อวานนี้พวกเธอขายวัวไม่ใช่หรอ
ฉันจะซื้อแต่ไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้ อันนี้คือเขาเอิ้นว่าคอมตั้งโต๊ะ อันแล้วพ่อเธอเมื่อวานนี้ขาย ขายสินงัวได้เท่าใด ห้าล้าน ห้าล้านกีบใช่ไหม ไม่ใช่บาทนะคะ <laughs> ถ้าห้าล้านบาทนี่โอ้โหรวยเลย น้องมีต่อเพิ่นกำลังสิเฮียนเล่นคอม เอาพอแบบเป็นพื้นฐานพื้นฐาน เพราะว่าเอื้อยไม่โตก็บ่ได้เก่งคอมเนาะ ไม่ได้เก่งนะคะ ฉันไม่ได้เก่งนะคะเธอ มีแค่พิมพ์ได้ เอ่อ copy ได้ <laughs> เออ ดู
เข้าที่ไหน
ดู YouTube ได้ ดูอ่าอินเทอร์เน็ตได้
นี่เข้าที่นี่ได้
จับเมา ตอนนี้ฉันให้เธอเข้าไป WhatsApp ก่อน เออ ได้ได้ได้เนี่ย WhatsApp มีอยู่นั่นไง
หืม
เริ่มต้นใช้งาน อันนี้ก็ต้องแบบสแกน
สแกน
เธอจะเอา WhatsApp ฉันไหม
อ๋อ
เดี๋ยวฉันสแกน WhatsApp ให้ก่อน ตอนนี้คือใช้มือถือในการถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยว ใช้ WhatsApp ในการสแกน WhatsApp ให้น้องก่อนนะคะ เพื่อให้น้องแชทกับผู้บ่าว <laughs> โอเคทุกคน ตอนนี้คือเข้า
นี่นี่
user WhatsApp ของพี่มีโตะแล้ว ทีนี้เดี๋ยวนี้อันนี้จะเป็น WhatsApp ของฉันใช่ไหม
ใช่
เธออยากใช้ WhatsApp ของเธอไหม
ไม่มี
ไม่
เดต้า
เธอไม่ได้เล่น WhatsApp เนาะ แล้วเธอก็ทำจอใหญ่ไหม
ยังไง
นู่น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  ถ้าเธอทำจอใหญ่ เธอก็คลิกเมาส์ไปตรงนี้ เออ อันนี้ก็มันเออไปได้ไง
อ๋อ
อืม คลิก เออ คลิกตรงนั้น แล้วก็ถ้าสมมติว่าเธออยากแชทกับใครเธอก็เข้าไปเลย
หืม
เข้าไปเลย เข้าไปชื่อดองเรา
อยู่ไหน
มาเลื่อนเมาส์มา ห้องใดก็ได้ นี่นี่ห้องนี้ไหม อยู่เทิงเออ
นี่
เธอแชทกับคนที่เทิงเทิงนู่น อันนี้ อันนี้จะเป็นกลุ่มของ
พูดอะไร
ฟังก็ได้ <laughs> อยากเพิ่มเสียงไหม
เพื่อน
ถ้าอยากเพิ่มเสียงก็เลื่อนเมาส์มาเนี่ย อืม เออเต็กแล้วก็เอาขึ้น ดึงขึ้น
ฮะ
ดึงขึ้น เออ ดึงขึ้น ดึงขึ้นอีก <laughs> ดึงขึ้น
ฮะ
เฮ้ยจะเนี่ยก็ได้เนี่ย บัตรเดียวเลย นี่ นี่ ก็
Hello 那么那么那把那就会木火今天就一下。
อันนี้จะเป็นกลุ่มของวงตระกูลภูตือ อันนี้ตระกูลของ Meeto เองเนาะ ซึ่งในนี้เนี่ยจะมีอาข่าทั้งอ่าพม่าเนาะ แล้วก็อาข่าเมืองรองเมืองสิงห์หลวงน้ำทามีอย่างมีหมด
อะไร
หึ อะไรนะ
เธอยังไง
<laughs> เธอจะพูดคุยกับตระกูลของพี่เหรอ
ไม่
ฉันไม่อยาก แล้วเธออยากอยากลองพิมพ์ไหม อยากลองพิมพ์อะไรก็ได้ไหม พิมพ์ตรงนี้สิ พิมพ์ตรงนี้ตรงเมาส์เนี่ยอันนี้ก็ลอย เออ สวัสดีค่ะ แล้วพิมพ์เราสิ ลองพิมพ์ว่าสวัสดีค่ะ
ไม่ไม่
จะพิมพ์อะไรเหรอ
ทำอะไรอยู่
เออ นี่ก็พิมพ์ได้อยู่นะ นี่นี่นี่น้องพิมพ์ได้อยู่นะทุกทุกทุกคนนี่ทำอะไรอยู่ สระอ
อ่าสระโอลิน
ู ดูว่าสระอูอยู่ตรงไหน ลองดู มีไหม
อันนี้
นี่ไง
นี่ไม่ใช่
ยุเหรอ งางาจะมาดูเนี่ย
เราต้องติด อ่ะก็ชอบ เออกูแต่เล่น
ซีบล่ะ ซีบเนี่ยตัวใช่ไหมแล้วก็เขาจะมา ซีบที่ภาษา มันก็ส่งมาเลยไม่เอา ลองลองหาดู อยากรู้ว่ามันเลื่อนขึ้นยังไงใช่ไหม เลื่อนเมาส์เออ
อ๋อ
เลื่อนขึ้น เอามือเออ อย่างนั้นแหละ
อ๋อ
อืม อันนี้จะเป็น แค่ user ที่เป็นเพื่อนกับอายิโดนะคะ แล้วอยากออกดูแบบพวกอ่า YouTube ไหม
อย่า
อยากออกดูหนังไหม
อย่า
ก็ไปคลิกตรงนั้น นู่นนู่นนู่นยูเจนู่นเออโอเค แล้วก็เข้า Google Chrome ก็ได้ เข้า Google Chrome ไป ใช่ใช่ใช่ตรงนี้แหละ ดับเบิลคลิก เดี๋ยวเน็ตมันจะช้านิดนึง ทำจอใหญ่เลย เออ แล้วก็มันมีหลาย user ขึ้นมาใช่ไหม มีของ อ่า มีของ ไอ โอ ทู ไอ โรตา มีของเอมิโตเรียนนำกัน เอาเข้าของ ไอ โอ ทู ก็ได้ ก็พิมพ์แบบนั้นแหละ เธอดูหนังใช่ไหม หนังผีดูสิ
ข้อหา
ลองพิมพ์หนังผี เออ แล้วก็
ไหน
เออ
เข้าไป
ถ้าเธอไม่อยากไม่อยากกดที่เมาส์อะเธอก็กด enter เลย อันนี้กับอันนี้คือกัน กดอยู่นี่กับอยู่นี่ก็คือกัน แล้วก็
เข้าไป
ใช่ เขาเขาบอกว่าเขาอยากลองพิมพ์ อ่าเขาอยากเล่น
ฮะเข้าไม่ได้
พี่พี่ก็เล่นคอมไม่เก่งนะ อืม ดับเบิลคลิก อืม โอเคไปทำจอใหญ่ อืม เข้า user ก่อน user ใครก็ได้ในนั้น ได้ อืม ดับเบิลคลิก แล้วเอาเงินอ่ะ อืม
นี่สแกน
ไม่ อันนี้ใช้รหัสเอาไง
อะไร
ไม่ต้องโพสต์นะ อันนี้ Facebook พี่นะ <laughs> เลื่อนลงมา ถ้าอยากแชทกับใครก็เนี่ย สมมติว่าแชทกับคนนี้ไหม ลองลองสิ ลองเข้าไปในนั้น ในห้องแชท ถ้าอยากรู้ว่า เออ ใช้
ต่อ
ใช่
ที่มีอะไร
อืม อยากแชทไปหาผู้บ่าวก็แชทไปสิ
ไม่มี
ค้นหา ถ้าอยากอยากเพิ่มเพื่อนอีกก็เนี่ย ขึ้นไปบน นู่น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  ขึ้นไปบน
นี่เหรอ
ใช่ นี่ก็ได้ นี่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 ที่นี่ แล้วก็ค้นหา ถ้ารู้ รู้จักชื่อเขาก็ค้นหาตรงนี้
ไม่มีใคร
ไม่รู้จักใช่ไหม งั้นก็กลับกลับคืน
อืม
อืม
ไป
เลื่อนลง
ไป
นี่ดูรูปเขาทำไม <laughs> ดูรูปเขา อืม ก็เลื่อนไปเลื่อนมาแบบนั้นเฉยๆ ที่จริงน้องไม่รู้ว่ามัน ถ้าสมมติอยากให้มันขึ้นไปทำยังไง ก็บอกว่าเลื่อน
ฝันที่แปลว่าเธอกับหนึ่งผลงานเพลงที่
ใครอยากรู้จักเหรอ
มาด้วยความ
เป็นดาราใช่ไหม
งงงวย
ใช่
ขอบแค่เขา
โอ้ยเขากินซินดิบเนาะ
เลือกเลือกคือยังไง
กับหนึ่งผลงานเพลงที่
อืม นี่นี่
เลือกคือยังไง
เอาที่นี่ออกก่อน
งวยงงและงง
อืม แล้วก็เลื่อน
เลือกยังไงเข้าไปเข้าไป
เธออยากเรียน อยากเรียนเล่นคอมทำไมอ่ะ
อ้าว
อยากได้คอม
ยังไง
นี่นี่อ่านอันนี้ให้ดู เออ ลองอ่านอันภาษาไทยนี่ให้เบิ่ง
ไม่ไม่
เอา ยิง ยิง ยิงน้ำลายพุ่มปากเสีย ซอซอ
อะไรซ้อนอะไร
ขณะ ขณะพ่ออาการสาหัส หลังกินแกงเห็ด
หาเขาเหมือนไม่ใช่มาหาเขากู
<laughs> ได้ไหม ตอนนี้พิมพ์ได้ไหม อ่า ลอง ลองพิมพ์เป็นหนังสือเสนอดูไหม ออก ออกจากตรงนั้นเลย ไปออกนู่นนู่นทางขวามือนู่น นู่นนู่นแม่นแหละ ออก เออ ออกแล้วก็ เข้ามาที่ค้นหา ลองพิมพ์ PowerPoint เบิ่ง
อยู่ไหนข้อหา
นี่อยู่เบื้องซ้ายมือ บอนอันหกซีนี่นะ ซีเจนี่นะ พี่พี่พี่อยู่เบื้องซ้ายอันขาวๆนี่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 ลุมลุมพี่นะ ลุมสุด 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 พูนเจอยู่ลุมสุด ทั้งพี่ ซ้ายมือ เออเออเออ ถัดลงมา
หา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ WhatsApp ค่ะ
ยังไงยังไง
ก็ซ่องก็ซ่องอยู่แล้วนะ
เขาก็นะ
อืม ใช่ แล้วก็เธอก็เข้าไป Microsoft ก็ได้ หรือว่าอัน WordPoint ก็ได้
ไม่รู้
ใช่ใช่ตรงนี้แหละ เข้าไป อืม อืม แล้วก็ accept accept นู่น I accept ตรงนั้นไง เออใช่ สบายดีเจ้าไหม
ภาษาเรามาแล้วค่ะ
อืม ไม่มี เอาไหมภาษาเราเอาไหม ให้น้องก็ถูกยุดูจัง ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเธอ ถ้าเธออยากเล่น เอ่อ พิมพ์เอกสารก็พิมพ์แบบนี้แหละ พิมพ์เล่น ก็คลิกไปคลิกมาแบบนี้ ไอ้โดก็ไม่ได้เก่งคอมนะ ไอ้โดก็ไม่ได้เก่งคอมนะ ก็ส่วนหลายก็จะมีใส่เพื่อ อ่า ติดต่องานนู่นนี่นั่น ปริ้นเอกสาร ปริ้นเอกสารเป็นไหม
ไม่ เป็น
Control P ถ้าเธออยากปริ้นอะไรสักอย่าง ก็แบบนี้นี่เอง ออกจากระบบไหม นี่เข้าไปพี่ WhatsApp อูใช่เนาะ เออ แล้วก็ ดับเบิลคลิก มัน
ไป
โอ้ สาวน้อยอยากเรียนคอม ต้องไปเรียนไอทีแล้วแหละ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เก่งคอมนะ
เขาไม่ เขาไม่ได้
ทำไมจะเข้าไม่
อยู่ไหน
อยู่นี่ระบบออกจากระบบนี่ เข้าไปนี่
นี่เนาะ
นี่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  ตรงนี้ค่ะใช่ เพราะว่านี่จะเป็น WhatsApp ของพี่นะคะ
ตั้งค่า
แล้วก็ ออกสู่ระบบ
ตรงนี้ เข้าสู่ระบบ
ไม่ อันนี้เข้าสู่ระบบ ออกสู่ระบบอยู่ตรงไหน
อยู่ไหน ไม่มี
ต้องมีสิ
ปิดเปิด
ลอง ลองปิดดู ออกจากระบบค่ะ กดสีแดงใช่ ใช่ กดว่าใช่ ตัวนี้หูวิธีเสื่อม WhatsApp แล้วเนาะ
อืม
หูวิธีลิน อ่า อ่านั่นแล้วเนาะ แอปสีฟ้าแล้วเนาะ เพบูหรือเพบู
ไปบวกโอล่ะ
เออ เออแต่ก็อู้แน่ๆหรืออู้เรื่องอะไร กรณี Facebook ตะก็น่าจะตะก็มาอยู่ฐานะรอ
อืม
อันนั้น ตัวนี้ user ตะก็อู้ อันนั้นพิมพ์ก็เป็นแล้วเนาะ รู้ว่าพิมพ์ยังไงใช่ไหม แล้วปิดเครื่องคอมเป็นไหม
ไม่เป็น
ออกจากระออกจากก่อนตัวนี้ ใช่ แล้วก็นี่มาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรง ก็รอ อยู่พี่ๆไว้ตรงหูรอ เออ ใช่ อันไหน ตรงนี้ บอกน้องสอนน้องเปิดปิดก่อน นี่มันก็
ปิดเครื่อง
ชัตดาวน์ อืม ชัตดาวน์ตรงนั้น โอเค
นี่
ใช่
เราเปิด เปิดยังไง
ตอนเปิดเหรอ อ่า มือถือ เอ้ย คอมรุ่นนี้ จะเปิดอยู่ด้านขวานน มันมีที่เปิด เธอดูก่อน ไปดูก่อน ลุกไปดูก่อน มีไหม ใช่ ใช่เปิด เปิดปิดเป็นแล้วนะ ลองลองก่อน
ยังไง
กดแล้วมั้ง
กดแล้ว
กดแล้วเหรอ นี่ไง เปิดเครื่องแล้วนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ปิดเครื่องก็เป็น เปิดเครื่องก็เป็นแล้วเนาะ พิมพ์หนังสือก็เป็นแล้วเนาะ พิมพ์เอกสารเป็นเนาะ
ไม่
ก็ ก็พิมพ์เหมือนตะกี้แหละ
อ่ะก็เข้า
ลองปิดดู ลองปิดเครื่องดู ให้ดูหน่อย ปิดเครื่องเข้าอยู่ใส่ แล้วก็ทำยังไงเธอส่งมันก็ส่งแล้วโอ้จังเออ โอเค กดแถวติปูเออ ปิดเครื่อง โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะ ไปนอนกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มือใหม่ค่อยเฮียนนำกันใหม่ อยากอยากเฮียน อยากเฮียนพิมพ์เอกสารเนาะ ต่อไปเราจะเฮียนพิมพ์เอกสาร แล้วก็เฮียนปริ้นเอกสารเนาะ
โอเค
โอเคไหม โอเค บ๊ายบาย ที่นอนของสองพี่น้องคืนนี้นะคะ คือก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เรามีตอนยังไม่มานะคะ ยังเล่นมือถืออยู่เลยแก แม่ป้าสิทาแล้ว ดูค่ะคนนั้นนะยังเล่นมือถืออยู่ คนนั้นยังเล่นอยู่เลย บอกให้มาไม่มานะคะ นางได้มือถือใหม่แล้วค่ะทุกคน แกนอนแล้วใช่ไหมบ๊ายบายบ๊ายบาย พรุ่งนี้เราถึงมาเรียนคอมใหม่นะ บ๊ายบายค่ะทุกคน วันนี้ก็เหนื่อยๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า เออเมื่อนี้มีคนมาเบิ่งโทรทัศน์แต่ว่าโทรทัศน์พี่เนาะตอนเนาะ
แม่
แม่เฒ่าเขามาประมาณสี่ห้าคนนี่แหละ แต่ว่าโทรทัศน์ที่บ้านตัวคือเพแล้วจ้าบ่ฮู้มันเป็นหยัง หัวเสเวยน่ะบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังอันนั้นเพ เดี๋ยวมื้ออื่นหรือว่ามื้อใดทัน ไปเอิ้นคนจีนมาเบิ่งให้เนาะ เพราะว่าแม่เฒ่าเขาจ่มบ่ได้เบิ่งหนังไทยบ่ได้เบิ่งละครไทย แบบเออ กินข้าวแล้วแล้วก็มาโลด <laughs> ทุกมื้อบ๊ายบาย Good night เธอนุ่งเสื้อนี่นอนเหรอ
ใช่
ไม่เปลี่ยนเลย